ทุกคนวันนี้เล่น TikTok ก็มีแต่คนทำแบบเนี้ย เอาจานมาไว้ที่หลังหัวแล้วยกขึ้น ว้าว ไปลองทำกัน มาเตรียมอุปกรณ์ของเราแล้วถ่ายคลิปกันเลยค่ะ เอาไปไว้ที่หลังหัวแล้วทำเป็นยกขึ้น เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนชุดค่ะ เปลี่ยนชุดมาใหม่แล้วมาพร้อมกับดวงไฟ เปิดไฟดวงไฟของเราแล้วปิดไฟอย่างอื่นในห้องให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอาดวงไฟไปไว้หลังหัวเราเลยค่ะ ให้เราแตะที่หน้าจอแล้วลดแสงลง แล้วถ่ายคลิปค่อยๆ ยกไฟขึ้น ถ่ายคลิปเสร็จแล้วไปตัดต่อกันง่ายๆในแอป CapCut เข้ามาแล้วกดบวกเลือกคลิปวิดีโอที่ถ่ายตอนเปิดไฟกับปิดไฟออกมาเลยค่ะ กดที่เพิ่มการสร้างเสียงกดแยกออกแล้วเอาคลิปเสียงไหนก็ได้ที่ใช้แผ่นเสียงนี้ออกมา เลื่อนคลิปไปทางขวามือถึงตอนที่เรากำลังจะยกไฟกดที่คลิปกดที่แบ่งฉากลบที่เหลือออกทิ้งที่ถังขยะเลยค่ะ ให้คลิปมาต่อกันแบบนี้เลยจ้า ตกแต่งคลิปที่ปิดไฟด้วยเอฟเฟกต์พี่ใช้เอฟเฟกต์ในหมวดหมู่ฮาโลวีนหมอกสีม่วง กดที่แถบเอฟเฟกต์กดที่ปรับแก้ เราสามารถทำให้หมอกจางได้โดยลดแถบภาพเคลื่อนไหวพื้นหลัง หรือตกแต่งด้วยเอฟเฟกต์อื่นเพิ่มเติมก็จะได้คลิปกระแสฮิตแล้วจ้า จากคลิปที่สอนกระแสฮิตยกดวงไฟแบบนี้ มีน้องๆหลายๆคนไม่มีดวงไฟแบบนี้กัน พี่ก็จะมาลองใช้ไฟฉายกันจ้า ทำการถ่ายคลิปตอนเปิดไฟเลยค่ะ พี่จะใช้แก้วน้ำนะคะ เอาไปไว้ที่หลังหัวแบบนี้ แล้วมาถ่ายคลิปตอนปิดไฟ ยกไฟฉายขึ้นมาบนหัวแบบนี้ค่ะ ไปลองตัดต่อกันง่ายๆในแอป CapCut กดบวกแล้วเลือกคลิปเปิดไฟกับปิดไฟออกมาค่ะ กดเพิ่มการสร้างเสียง กดแยกออกแล้ว เอาคลิปเสียงที่ใช้แผ่นเสียงนี้ออกมา ก็จะได้คลิปเปิดไฟต่อกับปิดไฟแบบนี้เลยค่ะ ถ้าคลิปปิดไฟของใครมืดเกินไป กดที่คลิปแล้วกดที่ปรับแก้ เพิ่มการรับแสงและความสว่างได้เลยค่ะ ตกแต่งเอฟเฟกต์ที่รอยต่อเส้นสีรุ้งจะทำให้รอยต่อสว่างขึ้นมาแบบนี้จ้าเสร็จแล้วตกแต่งด้วยเอฟเฟกต์หมวดหมู่ฮาโลวีนที่ใช้เอฟเฟกต์หมอกสีม่วง กดที่แถบเอฟเฟกต์แล้วกดที่ปรับแก้ตรงนี้ ปรับให้เอฟเฟกต์จางลงได้ค่ะ และใช้เอฟเฟกต์ในหมวดหมู่เงา พระอาทิตย์ตกอันนี้ค่ะ กดที่ปรับแก้เราสามารถปรับแนวตั้งแนวนอนของเอฟเฟกต์ได้นะคะ ว่าจะเอาดวงไฟอันนี้ไปไว้ตรงไหน รวมถึงปรับความจางได้ค่ะ หรือตกแต่งด้วยเอฟเฟกต์อื่นๆตามต้องการ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ว้าว ดาบเลเซอร์ สั่งมาเลยจ้า ดาบของข้า